เอาละเอาละยินดีต้อนรับสู่ไดอารี่วันที่2ของฉัน ฉันเดินทางมาถึงไฮพาเทียแล้ว พอฉันเดินทางมาถึง ก็มีเรื่องปวดหัวมากมาย แต่ก็ช่างมันก่อนเถอะ ฉันจะมาบอกว่าฉันได้ไม้กายสิทธิ์แล้ว ซึ่งมันทำมาจากไม้แบล็คทอน ใช่ ฉันรู้ว่าไม้นี้มันมีสีดำสวยงาม ฉันก็ว่าเหมาะกับฉันดี ถึงฉันจะชอบสีขาวมากกว่าก็เถอะ ส่วนเรื่องแกนกลางนั้น ไว้บอกทีหลังแล้วกันนะ ฉันว่ามันคงทรงพลังมากมายแน่ๆ เนื่องจากฉันจะต้องเก็บดอกไม้ถึง 90 ดอก เพื่อแลกไม้กายสิทธิ์นี้มาเชียว เอาละ วันนี้ฉันมาเล่าการเติบโตของฉัน แค่นี้ละ ไว้รอบหน้า ฉันจะเล่าเรื่องปวดหัวที่เกิดขึ้นในไฮพาร์ตี้ให้ฟัง หวังว่าพวกเธอคงสนุกกับการติดตามชีวิตของฉันนะ ไว้เจอกันคุณไดอารี่